Absolute Cinema ครับ นี่คือ Masterpiece อีกหนึ่งเรื่องของเจมส์กันอย่างแน่นอน ยินดีต้อนรับเข้าสู่จักรวาล ดี ซี แบบใหม่แบบจัดเต็มครับ ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย superman มอบทุกอย่างให้กับคนดูครับ ทั้งแอคชั่น ความมัน ความซึ้ง ความกลมกล่อม เฮ้ย มันมีหมดเลยเว้ย มันเป็นตัวตนที่มีหัวใจมากขึ้น ไม่ใช่ตอท่อนไม้แข็งทื่ออีกต่อไปครับ ที่สำคัญคือมันไม่ทิ้งความเป็นแอคชั่น แอคชั่นเรื่องนี้เนี่ยมันสมน้ำสมเนื้อ ที่สำคัญคือตัวร้ายที่เหมาะสมกับ superman ครับเล็กซ์ลูเทอร์แม่งโคตรน่ากลัว โคตรเก่ง โคตรโกง ใครที่เบื่อแนวทางสู้ไม่ได้เอาคริปโตไนท์ปาเนี่ย การออกแบบแอคชั่นในเรื่องนี้จะทำให้คุณพอใจอย่างแน่นอนครับทำออกมาได้ดีมากๆ ไม่มีข้อครหาครับ อลังการสุดๆ งานภาพงานแอคชั่น ความเดือดของฉากแอคชั่นมัน เฮ้ย มันขนาดนี้เลยว่ะ ต้องไปดูด้วยตัวเองจริงๆนะครับ ที่สำคัญคือไม่ว่าคุณจะเป็นคนชอบดูหนังฮีโร่หรือเปล่า นี่คือหนังที่ดีอย่างไม่ต้องสงสัยครับ และมันก็ไม่แคร์ด้วยว่าคุณจะเป็นแฟน ดี ซี ติดตามมาจากไหนอย่างไร หนังเรื่องนี้จะทำให้คุณรัก superman และติดตามมันอย่างแน่นอนครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนเดนตาย คุณจะรักหนังเรื่องนี้แบบไม่มีวันลืม เก้าเต็มสิบ ให้กับหนังเรื่องนี้จากmheemovieครับ ไม่รู้เหมือนกันว่านี่จะเป็น superman ที่ดีที่สุดสำหรับคุณหรือเปล่า แต่นี่จะเป็น superman ที่คุณรักที่สุดอย่างแน่นอนครับ ยินดีกับชาว ดี ซี ครับ เรียกว่ามาจบความระทมของจักรวาลนี้แล้ว มันมีอนาคตสดใสอย่างแน่นอนครับ เจมส์กันเอาอยู่ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากดูหนังเรื่องนี้แบบเต็มๆ IMAX โคตรคุ้มครับ เพราะว่าถ่ายทำด้วย IMAX เต็มระบบที่สำคัญมันเหมาะสมและคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์กับสิ่งที่คุณจะได้ดูแน่นอน ใช่แล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์และระบบ IMAX อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะครับ